ทักทายตอนสายๆพี่น้อง สมาชิกใหม่พี่น้องเอ้ย มันเป็นวนๆมื้อนี่ย่างอ้อม นี่เลยก็เลยเอาออกมาข้างนอกนะครับเนาะ ออกลูกแล้วพี่น้องเอ้ยได้ โตเถิกครับ โอ้เพิ่มสมาชิกใหม่ มาพี่น้องเอ้ย ผมรู้ว่ามันจะออกมื้อนี้ล่ะพอดีกะก็เลยเอาออกมาล่ามข้างนอกนะที่แรกเอาไว้ข้างใน ก็ย้านมันออกมามันสิ ลงใส่ขี้งัวนะครับเนาะก็เลยเอาออกมา ผมเข้าไปในบ้านแป๊บหนึ่ง ออกมา <laughs> ออกลูกกับพี่น้องใครแน่อยู่มันดูแลลูกดีดีเนาะครับเนาะได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มพี่น้องเอ้ย งัวเถิก โอ้ออกใส่แค่แน่มันบ่แดดเนาะ ครึ้ม ดีใจพี่น้องเอ้ย รุ่น ถ้าเอาน้องงัวบัดนี้ลูกออกเรียบร้อยแล้วลูกปลอดภัยแล้ว เหลือแต่จะเอาน้องงัวแล้วพี่น้องโอ้ดีใจพี่น้องเอ้ยได้สมาชิกใหม่มาเพิ่ม มาออกลูกช่วงสิก็ไคแน่ล่ะครับช่วงหน้าฝน หญ้าหยังก็สิได้โป่งดีนะครับเนาะเขาก็จะได้กิน หญ้า เพราะว่าฝนตกมาใส่นะครับดีใจพี่น้องเอ้ยได้สมาชิกใหม่ จนว่ามันย่างได้ ว่าลูก ออกมาแล้ว ท่านพ่อชั่วโมงนะครับเนาะ ก็ย่างได้แล้ว แข็งแรงดีปลอดภัย ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งอากาศดีมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มพี่น้องเอ้ย เหลือแต่สิ เหลือน้องงัวล่ะครับ ย่อยอยู่ก้นอยู่ครับ ได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มโดยที่เจ้าของงัวบ่เห็นนำ มันเผลอออกพี่น้องเอ้ยไคแน่มันก็ดูแลลูกดีเนาะเพราะว่าเขาก็เคยมีลูก แล้วตัวหนึ่ง แต่มามีลูกตัวที่สองนะครับเนาะ ดีใจพี่น้องเอ้ยได้สมาชิกใหม่เพิ่มกับบรรยากาศเย็นสบายครึ้มฟ้าครึ้มฝน จนว่าผมจนว่าผมผมแห้งจนว่าลุกขึ้นย่างได้คิดเบิ่ง <laughs> ผมเข้าไปในห้องผมเข้าไปในบ้านเลยทั้งค่าเฮ็ดธุระนั่นธุระนี่เนาะครับเนาะ รู้สึกเป็นรู้สึกว่าจะออกฟ้าวออกอย่าออกมาหน้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมก็คิดว่าแล้วมันจะออกแล้วมื้อนี้เพราะว่ามันวนไปวนมาหญ้าก็บ่กินได้พี่น้อง สุดท้ายออกจนได้พี่น้องเอ้ยได้โตเถิกเพิ่มสมาชิกใหม่อีกแล้วพี่น้อง